จะมาเล่นแบบผู้ฟังกัน เดี๋ยวขั้นแรกเปิดไฟก่อน ก็ถ้าเสียงดังมันจะได้ยิน เลยต้องย่องเบา เดินไป ก็เก็บ เก็บขนมมามันก็จะหิวเลือดอะไรไม่รู้ เก็บ อาวุธมา เฮ้ย ทุกคนเราเจอเพื่อน ว่าไง ใช่เลยนี่คือน้องฉันเอง มามา ตามมาตามเฟซตามมาตามมา นั่นก็บอกเราเอามาเก็บมาเก็บกระบอง มาครับวันนี้พวกเราจะมาตามล่าหาผู้ฟังกัน แล้วก็ขึ้นมาบนชั้นสอง เจอไม้กระบองอีกอันหนึ่ง เราจะไปไหนไม่ได้ เราต้องรอให้มันเช้าก่อน เราก็จะดักตีมันอยู่ตรงนี้ มาเฟียมาเฟียมาดักตีดักตี เด็กช่างพวกเราต้องพวกเราเป็นเด็กช่างเพราะฉะนั้นพวกเราต้องดักตีมัน นี่นี่ผมมีตังค์อยู่เจ็ดสิบเจ็ดบาท อัปเกรดอัปเกรดของไม่ได้ เฮ้ย มันมีเสียงตัวผู้ฟังอยู่ข้างล่างเดี๋ยวจะเดินล่อให้มันขึ้นมา มาเดิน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  กระโดด เฮ้ย เพื่อนขึ้นมาทำไมอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย คน เชิดมีเพื่อน เฟียเฟียเฟียมีกองทัพเลย เดี๋ยวไอ้พวกนี้เป็นทหารหน่วยกล้าตายอ้าว อ้าว มันลงมาข้างล่างไง เฟียไปพอไปกับมันไป เราจะไป ตามล่าหาผู้ฟังกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมาเลยเฟียวิ่งเข้ามาเร็ว ขึ้นมากดวิ่งเฟียกดวิ่งเฟีย น่ากลัวมากครับทุกคน มันมากันเป็นยี่สิบตัวเลย อุ้ยน่ากลัวมาก น่ากลัวจริง ไม่เห็นอะไรเลย เฮ้ย เพื่อนขึ้นมาดิ เฮ้ยเย่เพื่อนไม่ตายว่ะ เฟียหิวเลือดเปล่าหิวเลือดเปล่า
อืม เล่นหน่อย
โอเคโอเคเลือดเต็ม เราก็จะรอให้เช้านะครับทุกคน อัปเดตสถานการณ์ครับตอนนี้เราก็เจอเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนเขาก็มีคน เฮ้ยทุกคน อะไรอะ แอปเปิลเฟียมาแอปเปิลดิ ของเต็มยัง อ่าเก็บไปเก็บไป นี่ทุกคน ตอนนี้ก็เป็นตีสี่สามสิบห้า เราก็เจอเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนเขาเกิดพอดี แล้วเราก็เออทางเข้าให้หมดแล้ว เหลือแต่ทางออก ทางขึ้นชั้นสองอะปิดได้หมดแล้ว แล้วถ้าเราพัดลงมาจะเกิดอะไรขึ้น อย่าหาทำทุกคนอย่าหาทำ อุ้ยอุ้ย อุ้ย เกือบเกือบ เอ๊ะใกล้ชาแล้วมึงเพื่อนไปไหนวะ น่ากลัวมากทุกคน เราก็อยู่ในบ้าน ปิดหน้าต่าง ปิดอะไรหมด เดี๋ยวโดดออกทางหน้าต่างดูดิมีข้างล่างไหม ไม่เห็น อย่าหาทำ เหมือนข้างล่างจะไม่มีสักตัว เพราะมันไม่ได้ยินเสียงเดิน ฉันต้องรีบวิ่ง ดีนะปิดทางทางขึ้นไว้ เฮ้ยคนดวงที่กำลังขึ้น โอเค รอ มามาตอนนี้ก็ออกมาข้างนอกแล้วนะครับตอนเช้าพอดีเจอเพื่อน ยังไงเพื่อนจะหมด เราจะถือไม้กระบอกไปหาตู้กัน มาเดี๋ยวต้องฟาร์มของก่อน เฮ้ยทุกคนเราเจอผู้ฟังแล้ว เก่ามากนะไม่ใช่เหรอฮะได้เขาเด็กช่างเหรอ เด็กช่างแล้วตึงเหรอเด็กช่างแล้วตึงเหรอ อืมคนมาดิ ตีมันตีมันตายแล้วก็เก็บตังค์นะครับ ก็เราจะไปอัปเกรดอะไร
อืม
อัปเกรดอะไรดี อัปเกรดเลือดแล้วกัน เออคนเลือดเพิ่มเพื่อน เพื่อนมันแย่งขนมผม นิสัยไม่ดี
แล้วเอ๊ะ
เอ้ยมันสร้างมาบนถนนได้ด้วยเนี่ยเพิ่งรู้ เฮ้ย คนผมเจอมันอีกแล้ว เด็กช่างเหรอเด็กช่างเหรอฮะ เด็กช่างเด็กช่างเฮ้ยเปิดโปเปิดโปเด็กช่างใช่ไหม ตีตายแล้วคนได้เงินอีกแล้ว เนี่ยไอ้วงนี้เนี่ยมันจะเรียกเพื่อนมานะเดี๋ยวกินขนมกัน ไปไปเราจะไปเที่ยวกัน หนึ่งหนึ่งโอ้ยคนเด็กร้องเด็กร้อง
โอ้โอ้โอ้กินนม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 
มามาเดี๋ยวเราจะมาออกมาสำรวจบ้านกันต่อ
กินนมกินนมกินนม นี่ไง
ไปแล้ว นี่คนมีท่อระบายน้ำด้วยเดี๋ยวเราจะมาสำรวจท่อระบายน้ำกัน
จำเด็ก ป้าจ้ามาที่แล้ววันนี้
เปิดลงไป เฟียมาเฟียมาคมมาดึงสองสาม
พูดได้ยัง
มาทุกคน มาเดี๋ยวผมจะมาสำรวจเฮ้ยทุกคนเห็นไหมเห็นไหม เด็กช่างละตึงเหรอเด็กช่างละตึงเหรอเด็กช่างละตึงเหรอ เด็กช่างละตึงเหรอเด็กช่างละตึงเหรอเด็กช่างละตึงเหรอ เด็กช่างละตึงเหรอ ได้ตังค์สิบสี่บาทด้วยทุกคน เฮ้ยตังค์ให้ ตังค์หาทุกคนเฮ้ยเด็กช่างเหรอ ทุกคนผมเจอเด็กช่าง เด็กช่าง โอ้ยทุกคนเด็กช่างมันตีผม ตังค์เฟซพี่ขอตังค์ขอตังค์
ไม่มีนะ
ตังค์ให้
ไม่มี
ไม่ต้องเอาตามมาตามมา มาวันนี้ผมจะมาสำรวจถ้ำกัน วิ่งลงไปเลยเฟียววิ่งมาวิ่งมา มาผมจะมาสำรวจถ้ำกันนะครับจังหวะนี้ยังไงยังไงยังไง ยังไง ยังไงครับจังหวะนี้ยังไง มามาแล้วก็จะเจอ มีไม้กระบองทางตันแล้วผมเนี่ย
เราเองต้องอยู่เป็นหลักฐานกันแล้ว
น่าจะตันแล้วครูเอ้ยน่าจะตันแล้วนะ ไปไปขึ้นไปขึ้นไปเฮ้ยทำไมขึ้นไม่ได้
โอเคไหม
เฮ้ยขึ้นไม่ได้อ๋อต้องต้องกระโดดก่อนไม่ได้เสีย
เขาเล่นเกมกันอยู่
ข้างบนมีแหละ
เวลาไม่เป็นรำคาญ
นี่แค่ตอนเที่ยงอยู่เลยทำไมมืดขนาดนี้อ๋อยังยังยัง
โอเค
เลือปิดฝา
ไม่ฟัง
แล้วก็เข้าไปเอ่อลักบ้าน ลักของในบ้าน เจอค้อนกังๆที่มีแล้ว อีกต่อ หายากับนม ไม่เห็นมีอะไรเลยโอ้อะไรวะเฮ้ยทุกคน บ้านอีกแล้ว มามาฟาร์มของกัน เราจะมาฟาร์มของกัน เออเพิ่มเพิ่มมันสร้างบ้าน
น้องเปีย
เออเพิ่มเพิ่มมันบ้าน
เดี๋ยวป้าใช้เล็กเยอะก็มา
อืมใช่ใช่ใช่มาทุกคนเราก็จะขึ้นบ้านแล้วก็หาของในบ้านนี้กัน
พูดได้นะ
ไม่มีอะไรมีแต่อะไรไกลๆก็ไม่รู้ ก็จะเดินไปเรื่อยๆ บ้านหลังนี้ปิดสนิท ไม่ปิด สนิทหรือเปล่าไม่รู้แต่ข้างในมีคนอยู่ คน มามาเฮ้ยอะไรทุกคนอะไรอ่ะ โอ้ไม้ก็นึกว่าโคมไฟ โอ้นี่ก็ตัวเขียวมาเลย ค้อนไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์มีแล้ว มามามาเราจะไปสำรวจตรงอื่นกัน ระหว่างที่ดวงอาทิตย์ยังไม่ตกที เฟียโอเคเฟียกำลังเดินมายังไงยังไงเพื่อนยืนทำอะไรอยู่ ถ้าตีเพื่อนแล้วน่าจะสนุกกว่านี้ ไหนคนไม่เจอผู้ฟังเลย เฮ้ยทุกคนเจอยาเจอยาเจอยาทุกคนเจอยา เจอยาอุ้ยเอามียาแอปเปิ้ล โอ้ลายวะเออแต่ก็ดีเหมือนกันฮิวเลือดได้เหมือนกัน มันเราจะมาสำรวจเอ่ออะไรก็ไม่รู้ มามาเข้าไปเข้าไปในมีค้อน อย่างเดียวไม่มีประโยชน์มีแล้ว เอาไปทำไม ไม่รู้ เราก็จะเดินไปต่อ ไหนผู้ฟังทุกคนไม่เห็นมีสักตัวอยู่ไหนไม้กันหมด มีเสียงดังไม่ได้เหรอวะเฮ้ยยังไงทุกคนเจอผู้ฟังแล้ว มาเรามาตีกัน เด็กช่างเหรอฮะเก่ามากนะเหรอเก่ามากเนอะเข้ามาดิเข้ามาดิ เด็กช่างเด็กช่างเหรอตาย เอ้ยเกิดโดนลักตังมากินแอปเปิลฟื้นฟูพลังงาน โอเคจบแล้วครับสำหรับการรีวิว map เอ่อผู้ฟังนะครับ มันก็ชื่อว่า map เออแล้วไม่ใช่ดิชื่อ map เมืองที่เงียบสงบมันจะมีตัวผู้ฟังได้อยู่ แล้วก็จะแบบว่าเวลาเดินจะมีคลื่นใช่ไหมคลื่นพลังบุญแล้วก็ต้องกดย่อ แล้วมันก็อยู่เฉยๆ มันก็จะไม่มีเสียงดัง มันก็อาจจะมีแต่ว่าโอกาสเราจะมากกว่า มันก็จะสำรวจเรื่อยๆถ้าเพราะว่าไอตัวผู้ฟังเนี่ยมันตาบอดนะครับแต่หูมันดีมาก อุ้ยอุ้ยทุกคนมันมาเร็วเด็กช่างเหรอเด็กช่างเหรอเด็กช่างเหรอ
มั่งน้องเนี้ย
เด็กช่างเหรอ เอ้ยทุกคนอุ้ยมันลุมผมทุกคนอุ้ยดวงอาทิตย์กำลังตกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเล่นแบบนี้อย่าเล่นแบบนี้เกือบเกือบตายแล้วนะรู้ไหม เฮ้ยเก่าเด็กช่างเก่าเด็กช่างเก่าเก่าอ่าเกือบตายครับทุกคน อืมนี่เดียว เฮ้ยคนตายคือ อุ้ยอุ้ยทุกคนมันมันมาแล้ว ยังไงขึ้นบ้านไม่ได้ขึ้นบ้านไม่ได้ขึ้นบ้านไม่ได้ อุ้ยทุกคนขึ้นบ้านไม่ได้ ดูเหมือนว่าเราต้องยืนรอความตายอยู่ตรงนี้สินะอุ๊ย มันเรียกผู้ฟังมาอีกแล้ว ไม่ ตายโอเคทุกคนจบคลิปแค่นี้นะครับ